ขวามือครับ
100%ขวามือปาดทั้งสิ่งครับพี่มันไม่ทันพี่หรอก
ไอ้เชี่ยตรงนี้เลย
แล้วเมื่อไหร่แก่นจะยิงวะเนี่ย
เอาผมว่า
ไม่ใช่
ไก่ยิงแล้วเดี๋ยวมีกูคนนึงอะไรย่า
สวยจ้ะ สวย
โอ้ยนี่รอปาด สวยครับ
ไม่ใช่
หมดเชย
เอ้า เอ้า
เหี้ย
เอาอีพี
โอ้ยไก่เอ้ย
เฮ้ย
เอาเรียบร้อย
ตาย
เหี้ยไก่
โอ้ย
ตอนนี้ซื้อใหม่ครับผมไม่ได้ตัวเองมันเหมือนเกิน
เอ้ยเล่นกล่องเต็มดีๆไม่ชอบ
ไอ้
โอ้ยเยอะมึงก็รีเซ็ตเป้าหน่อย
นี่เลยกูชอบอ่ะ เอาเลย
ไอ้ ตำเอาไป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  ไอ้ตัว สวย ไก่
โอ้ยเอ้ย
ไปไก่เอ็นที่ไทย
ชิวชิว
เกมสวยไปเพื่อน
อติก็มี
สวย
ทันไหม ทันอยู่
จีเวลเพ
ทันก็เหี้ยแล้วเฮ้ย
ทัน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 
เหี้ย
แล้ว
ใครมาถอดใจวะ
แล้วเสียงที่หลุดออกมาโอ้ยพีท
ไก่เบียดกู
เอ้า
เนี่ย
ใช่เหรอวะ
เออดิ ไอสัตว์บอกเดินพร้อมกันแม่งให้กูตายก่อน